ใครกำหนดเรื่องราวเหล่านั้น ตัวเราเอง ใช่หรือเปล่า หากใช่
เป็นเป็นเป็นเหยียบมาก้าวหนึ่ง
จงกำหนด
สวยสวยพอ
เรื่องราวของกลุ่ม มินิไบค์ กลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่ง กับการเดินทางที่ ไม่ไกลมากนัก แต่เต็มเปี่ยมไปด้วย ความสุข เราเดินทางออกจากตัวเมืองเวลา สิบ นาฬิกา ฝนฟ้าที่ครึ้ม
นี่เป็นหลักฐานแล้ว
อยู่ข้างหน้า ไม่ได้ทำให้เราหวาดกลัว ความหมายในการเดินทาง
ขอผมขอเส้นเล็ก
ยังคงเหมือนเดิม
ต้มยำก็ได้
คือความห่วงใย และการดูแลกัน คือการยอมรับ ในภาวะที่ไม่คาดฝัน และให้กำลังใจ
นี่ถ้ารอถ้ารออีกหน่อยก็ไม่ต้องสั่งกับก๋วยเตี๋ยวนะพระตีกลองแล้วนะ ใช่ร้านก็เคยลงไอ้นี่อยู่ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ พอไหมจะเอาของวงของหวานอะไรไหมเดี๋ยวพระฉันเสร็จพี่เทพไปเอาให้ นะไปลอง บ้านนอก จะมีแต่กล้วยบวชชีแล้วพี่ว่าฮะ
ความรักต่อเพื่อนพ้องกลุ่มก้อนยังคงเหนียวแน่น และเราก็ มีความฝันว่า
เนี่ย
เราอยากจะเดินทางไป
ดังดังก็แยกวง วงไม่มีให้เข้า
ณที่ใดที่หนึ่ง ที่ไกลแสนไกลด้วยกัน
เติมเติมพลังกันก่อนครับเอาเอาเดี๋ยวเอาเครื่องเติม อร่อยไหม ทุเรียนดอง ไม่ต้องหรอก ทุกวันนี้ทุกวันนี้ชีวิตก็หวานพอแรงแล้วเบาหวานไม่ใช่ฮะ แต่เราหมานดีครับเอาเอาเข้าไปครับ อืม ไอเรื่องไอเรื่องแบบทำร้ายกูนี่คอยบอก
ไม่ว่าระยะทาง
พม่าพม่าทางเหนือ
จะไกลหรือใกล้ กลับไม่ใช่เหตุผล
นี่ภาคกลางอันนี้เขมร
ที่จะทำให้เรา
อันเนี้ยอันนี้เขมร
รู้สึกว่า จะต้องเป็น สิ่งที่เราคาดหวัง เพราะทุกการเดินทาง เราปล่อยให้ ช่วงชีวิต หรือช่วงเวลานั้นไหลผ่าน กลายเป็นความว่างเปล่า กลายเป็น ความสุขที่ ไม่สามารถอธิบายได้ แต่ทุกครั้งที่ เรามาเจอกัน เรารวมตัวกัน มันก็เท่ากับว่า ได้มีคำว่าความสุขแทรกซึมเข้ามาแล้ว
ดูหน่อยดูหน่อย เบนเบนเบนได้เอาติ๊กเกอร์ป่ะ
จากตัวเมืองนครสวรรค์ สู่แหล่งท่องเที่ยว อันเลื่องชื่อของจังหวัดนครสวรรค์ เขาหน่อ ภูเขาที่มีความ
มินแอดมินแกนฟิโนนครสวรรค์นะครับทำการ
ลึกลับ น่าสนใจ ด้วยการมองเห็นเพียงแวบแรก
มอบสติกเกอร์ให้กับ สมาชิกใหม่
พวกเรามีโปรแกรมไปให้อาหารลิง และแวะถ่ายรูป
ตรงนี้ตรงนี้ร้านอยู่ที่ไหนนะแอดมินแอดมินตอนนี้ร้านร้านร้าน
ในจุดนี้ ความรู้สึกแรกที่
ไฟแดงไฟแดงของเบนนะครับ
ได้มาถึง
เป็น ชื่อร้านกาแฟดิบ
เป็นความรู้สึกที่รู้สึกอัศจรรย์
ฝากด้วยครับผม โอเคครับ
และยังมีคำถามมากมายที่อยากตั้งคำถาม แต่ เราไม่ควรถาม เพราะว่าการที่มีสิ่งใดยึดอยู่ในใจ โดยที่มันสวยงามอยู่แล้ว คำถามอาจไม่มีคำตอบ
ตรงเนี้ยเนี่ย คือแบบมันมันควรจะ slope ยาวๆไปไง
เดินทางมาถึงเขาหน่อเวลา สิบห้าสามสิบ บรรยากาศ ช่วงนี้ ยัง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฟ้าไม่เปิด แต่ทัศนียภาพโดยรวมยังงดงาม ความเหนื่อยล้าได้หายไป คงเหลือไว้แต่ รอยยิ้มและแววตาอันสดใส ต่างถ่ายภาพ เก็บภาพ และเก็บความทรงจำ ที่งดงามไว้ ความสุข มีหลายรูปแบบ ความทุกข์ก็เช่นกัน เราคือผู้กำหนด จงกำหนด สุขอยู่ที่เรา ความสุขอยู่ที่ใด ให้ไปหา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สำหรับทริปนี้ ยังให้เรื่องราวดีๆมิตรภาพและพลังใจเหมือนเดิม หวังว่า ครั้งหน้า เราจะเจอความสุข และมิตรภาพ
ทำอะไร
ที่งดงามนี้ เหมือนเดิม ขอบคุณครับ
มันหล่อจริงเว้ยคันน้ำเงินนี่เว้ย เงาตาแตกเลยว่ะ